นมัสการครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพร
<laughs> พอดีเมื่อกี้ก็ กำลังเตรียมตัว เลยนะอาจารย์เลยท่านหลับ
อ๋อ
ครับผม
อืม มื้อนี้สวยหน่อยนึงเพราะว่ามันวันพระ
โอ้วันผ่านเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นวันพระเราก็เลยจะติดแล้วจากการตักบาตรก็เลยสวยหน่อยนึง
ครับผมว่าเป็นหยังครับ อัน งวดนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพระอาจารย์ครับ
แม่นคงคนไทยมาลงคงคนไทย
ครับผม
แต่ว่า แต่ว่าฝันดีดีแต่ว่าฝันฝันมื้อนี้ทุกเที่ยคือบ่คือมื้อแรกคือบ่ฝันเนาะฝันมื้อนี้
อืม
ตอนนี้
ครับ อาจารย์เลยคิดว่าเป็นนิมิต
ก็บ่ว่ามันสิจังได
อืม หากเป็นนิมิตหมายดีเสือโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
เอา นิมิตดีๆ
ครับผม
แม่นนิมิตได้กินได้กินได้กินขนมกินของไหม
อืม
ฝันที่ว่ามันเคยอยู่อยู่เหรอแต่ว่ามันสิมาแบบไหนแต่ว่ามันมีเลขแกมอีกตัวหนึง
ครับผม
เพราะว่าเมื่อคืนนี่คำนวณเลขย้อนถอยหลังไป หลายเดือน
ครับผม
อ่าอย่างเกินว่า สูตรย้อนหลังนะเฮ็ดย้อนหลัง
ครับผม ครับ
นั่งเล่นเลยนั่งคิดสูตรสามตัวย้อนหลังหน้าตัวนึงก็น่าจะเด้
ครับ
เออบัดนี้มันหลายตัวเนาะบ่ว่ามันเอาตัวใดแต่ว่าเดี๋ยวตัวสุดท้ายล่ะเมื่อคืนนี่
อืม ครับ
มันมีเอ่อเจ็ดแปด
เจ็ดแปดนะอาจารย์เนาะ
เออเจ็ดแปดกับ เจ็ดหกตัวนึง
เจ็ดหก
กันกันไว้
ครับ
อืม
วิ่งสองสามเมื่อเนาะอาจารย์
มันนี่ก็เรื่องผู้ใหญ่ใจดี เอาเรื่องผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับคุณจะดีนะอาจารย์
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโทรมาให้ เพิ่นโทรมาบอกโค้งสุดท้าย เพิ่นว่าเอาสองหา
อืมสองหานะอาจารย์
เอ่อตัดสองหา หางเดียวเพิ่นว่า
เอาหางเดียวเลยเถอะอาจารย์ อืม
หางเดียว แล้วเอาตลกเนี่ย
ครับ
เอาตลกเขาจังไหนแล้วว่า อันสองที่ไว้ถามออกระวังสิไหม
สอง
เราคือวางสั่นตัวเนี้ย
สองสี่เอาไว้ถามมันออก
เออ
เพิ่นก็สีความหมายก็ให้เฮากันไว้นำล่ะอาจารย์หรืออย่าพลาดจังซี่นะครับ
เนาะกันเนาะ
ครับเนาะอาจารย์เนาะแสดงว่าผู้ใหญ่ใจดีนี่ ล่าสุดมาสองหาแต่ว่าเพิ่นเว้าปริศนามา สองสี่เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับเพราะมันก็ยังไปตรงตรงกับเลขชุดแรกที่เพิ่นให้มาได้อพระอาจารย์สามตัว
แม่น
ครับ ของพระอาจารย์นี่มีเพิ่มเติมตัวใดเนี่ยครับ มี
ของอาจารย์นี่
ครับ
บ่มีเพิ่มเติมมีส่ำนี้
มีแต่เจ็ดแปดกับเจ็ดหกนี่บ่อาจารย์
แม่นเออเจ็ดมันก็เจ็ดแปดตัวแถมตัวกันไว้เจ็ดเจ็ดหก
ครับ ตัวเก้าเดี๋ยวพระอาจารย์พวก
มันนี่
ชุดเก้าเดี๋ยว
ฮะ
พวกชุดเก้ายังเอาบ่อาจารย์
อันนี่สองตัวก็วิ่ง สามลอง
ครับ
อืมสอง
วิ่งวิ่งสามกับสองเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ครับ
เออเมื่อนี้ก็มาจับโอเคแล้ว เขียนเอาสองตัวพอนะ
ครับผม
เอ่อตัวเน้นก็คือสองที่ก็สองหา
อืม เอาสี่สองห้า
แล้วนี่ก็ ก็สามหา
สามห้า
สามหาเนี่ยกลับไปเด้อ
ครับผม ครับพร้อมเนาะอาจารย์เนาะ
อืมกลับไปนี่
ครับ
เออ แต่ซื้อไปบนรางรถเนาะ
ครับตัวเน้นนี่เน้นตัวใดพระอาจารย์
เลขสามหา หืม
เน้นตัวใดก่อนพระอาจารย์ตัวเน้น ของพระอาจารย์
อ๋อเน้นก็คือสองหา
สองหานะครับอืมสดกับอันผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
แม่น ผู้หญิงใจดีเน้นสองหาก็ตรงกับเลข ของพระอาจารย์นี่กัน
ครับ อืมมาตรงกันละอาจารย์
ตรงกันแต่ว่าบ่หอติมาบ่มาเนาะ
ครับผม
ที่แม่เลขคำนวณก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอา
เจ็ดแปดกับเจ็ดหกนี่เป็นเลขอันสูตรย้อนหลังเนาะพระอาจารย์
แม่น
สูตรย้อนหลังอัน
เอา
ครับ
เอาตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวรอดหยอก
ตัวสุดท้ายนะครับเนาะ ครับ
เดี๋ยววันที่หกนี่แหละ
อืม แต่ว่าบัตรเลขที่อาจารย์คัดมาให้มาแล้วเนี่ยคือมีสองสี่สองห้า แล้วก็สามห้าห้าสามเนาะพระอาจารย์
แม่นมีสามหา สามชุด
ครับผม
อืมแต่ห้องสอบก็ห้องสอบของอาจารย์เนาะ
อืม ครับผม
เป็นตัวเนาะสองหาเด้อ
ครับ อืมสุดชอบสุดตัวเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ
สองหา
เลขก็เขาก็ ตรงกับพระยาใจดีเลยเนาะอาจารย์นวลนี่เนาะครับเนาะ
เนี่ยมันตรงกันหลายหม่องเลยก็เลยมักนะ
อืม ครับผม แล้วก็
แต่เอฟซีสิมักลำบัวบ่นำมากันเอาตัวบ่มักก็ได้เนาะ
ครับผมก็คือว่าเบื้องในใน
เออพิจารณาบ่
เบื้องในชุดของพระอาจารย์เราเกิดมากตัวใดก็เรียกเอาเลยเนาะพระอาจารย์
แม่น
ครับแต่ว่าตัวหลักพระอาจารย์ให้มาแล้วเนี่ยคือ ก็คือมีเลขสูตรย้อนหลังเจ็ดแปด เจ็ดหก เลขที่อาจารย์คัดให้มาแล้วงวดนี้ก็มีสองสี่สองห้าสามห้าแล้วก็สาม ห้าสาม นะครับ
แม่น
ผู้ใหญ่ใจดีนี่ให้มา สองห้าตัวเดียวหางเดียวนะครับ
แม่น
แต่ว่าสองสี่เพิ่นว่าเป็นปริศนามาว่าสองสี่ไว้ถามมันออก
แม่น
อืมนะครับ มันก็ส้นกับเลขพระอาจารย์สองสี่คือกันนะครับว่าไงชนสองคู่เนาะอาจารย์ในวันเนี่ย
แม่นคือกัน อืม
ชนในสองคู่เลยนะครับ ตัวเลข อืม
แม่นสองคู่แต่เฮาบ่ฮู้สิออกบอกเนาะ
ครับผม มันก็บอกว่าถือเนาะอาจารย์เนาะ
เออแล้วแต่บุญ แล้วตูนเนาะ
ครับผม มันก็เป็นแนวทางเนาะพระอาจารย์เนาะ
มีบุญนะเออเฮามีบุญหาต่อกันเนาะ
ครับ ครับผมก็หาโชคมาเนาะพระอาจารย์วันนี้มันก็หามีบางคนเพิ่นมักเลข ชุดเลขสองนี่ก็ได้กันเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ ก็มีสองสี่สองห้านี่แหละให้ชอบเลขสองนะครับ
แม่น
สำหรับ เอฟ ซีบางวันนี้
แม่น
เลขวันแม่ก็คือสีอัดเบิดเนาะอาจารย์เนาะ นี่ครับผู้
แม่น
ผู้ใดที่หาแนวใส่สองกันนี่ได้เด้อนะครับเลขพระอาจารย์ ร่มโพธิ์กับผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมาสองสี่สองห้าเลขบ่หลายตัวเรียนง่ายนะครับ สำหรับผู้หาแนวใส่เลขสองเนาะพระอาจารย์เนาะ ก็
แม่น
ประมาณนี้แหละครับผม งวดก้อนนี่พระอาจารย์ให้มาพอดีเป็นหลงลมอันไฟเสียงออก <laughs> ก็เลยได้เว้าเอง <laughs> ถึงว่าโอ้ยว่าพ่อไปลงหลายมือตัวอาจารย์แม่เฮ็ดจังไดเนาะซั่นดอก ก็เลยได้เอาเว้าออกเลยซั่นดอกครับ
อืม
วันนี้ก็สิฟ้าวตัดฟ้าวลงแล้วมันจะยานมันหายนะครับ
อืมลงไป แม่น
อืมครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้ เอฟ ซี โดยดีเสมอมานะครับ เดี๋ยวถ้า เอฟ ซี โชคมันก็
จ้า
มีโอกาสจะได้ซอยพระอาจารย์นะครับเนาะนะครับผม
แม่น
ครับก็ยังก็ยังมีแค่
เออมันมีใครที่ทุกคนทุกคนอยู่ดีสมัยเนาะ
ครับผม กราบนมัสการพระการพระยังสูงนะครับ
เออมีสุขมีน้ำกันทุกคนทุกคน
ครับผม
อืม
กราบนมัสการนะครับพระอาจารย์ครับ สวัสดีครับผม
อ่าเจริญพร
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางพระอาจารย์ ร่มโพธิ์นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้มาตรงกันนะครับ ก็มีเลขบ่หลายตัวนะครับ ในงวดนี้มีสูตรย้อนหลังเด้อนะครับ ก็คือ สูตรย้อนหลังเพิ่นคือให้มา เจ็ดแปดเจ็ดหกนะครับ ส่วนเลขสามคู่พระอาจารย์คัดให้มาพิเศษแล้วนะครับสำหรับอาจารย์ร่มโพธิ์คือสองห้า สองสี่นะครับแล้วก็สามห้าห้าสามนะครับเพิ่นมากลับนำแน่เด้อห้าสามสามห้านี่นะครับ ส่วนผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยให้มาสองห้าตัวเดียวนะครับ แต่เพิ่นเว้ามามีปริศนานะครับเพิ่นบอกว่า สองสี่จงไว้ถามมันออกนะครับ แต่ให้มาสองห้านะครับ นะครับ ก็ลองฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นให้มาแบบนี้ล่ะเพิ่นอาจจะมาเป็นปริศนาให้เฮาก็ได้ในงวดนี้นะครับ ก็ขอให้โชคให้หมานกันนะครับ สำหรับพระอาจารย์ ร่มโพธิ์ผู้ใหญ่ใจดีให้มาเป็นโค้งสุดท้าย เอาละลำรวยๆแห้งปังๆสุขสุขคน ขออาบขอบ ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ที่เมตตาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อสวัสดีครับแห้งๆปังๆลำๆรวยๆสุขสุขคนครับสวัสดีครับ